หลังจากราชวงศ์ถังล่มสลายครับ แผ่นดินจีนได้แตกแยกอีกครั้ง ในประวัติศาสตร์เรียกยุค ห้า ราชวงศ์ สิบ อาณาจักร นับเป็นช่วงสับสนวุ่นวายอีกยุคหนึ่ง กินเวลายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี จวบจนราชวงศ์ซ่งเหนือได้รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้ง ในบรรดา ห้า ราชวงศ์ สิบ รัฐนี้ครับ มีรัฐหนึ่งที่กำเนิดขึ้นเป็นรัฐสุดท้าย ปีเดียวกับการก่อตั้งราชวงศ์โฮ่วโจว แต่รัฐนี้ครับยืนหยัดอยู่เป็นก๊กสุดท้าย ก่อนจะถูกราชวงศ์ซ่งล้มลงในที่สุด นั่นก็คือรัฐเป่ยฮั่นหรือฮั่นเหนือ โดยมีหลิวฉงครับเป็นประมุขคนแรกของรัฐ หลิวฉงครับเกิดเมื่อปีคศแปดเก้าห้า ในวัยเด็กนั้นเขาเป็นคนเกรกมะเรกเกเร และชอบเล่นการพนัน จนเมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปีครับ จึงได้เข้าสมัครเป็นทหารเมืองเหอตง ร่วมสู้รบกับพี่ชายของเขาหลิวจือหยวน สองพี่น้องนี้ครับนับว่านิสัยแตกต่างกันมาก หลิวจือหยวนครับเป็นคนสุขุมและเคร่งขรึม ในช่วงราชวงศ์โฮ่วถัง หลิวฉงได้เข้าสู่สถาบันการทหารกัวโจว คศเก้าสี่หนึ่ง ราชวงศ์ฮ่อจิ้น หลิวจือหยวนได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ว่าการเหอตง ส่วนหลิวฉงได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหารบกในเหอตง คศเก้าสี่หนึ่ง หลิวฉงได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ว่าการหลินโจว ไม่นานนักก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารม้าและทหารบกแห่งเหอตง รวมทั้งเป็นผู้ตรวจการในสามเมืองด้วย ในปีคศเก้าสี่เจ็ด หลิวจือหยวนสถาปนาตนเป็นฮ่องเต้ในไท่หยวน ก่อตั้งแผ่นดินชื่อว่าฮั่น ประวัติศาสตร์เรียกโหฮั่น ท่านอาจสงสัยว่าชื่อแผ่นดินก็ตั้งว่าฮั่น แถมยังนามสกุลหลิวอีก เป็นอะไรกับราชวงศ์ฮั่นในอดีตหรือไม่ หลิวจือหยวนและน้องชายของเขาครับหลิวฉงไม่ได้เกี่ยวข้องหรือสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ฮั่นแต่อย่างใด พวกเขาทั้งสองครับไม่ใช่ชาวฮั่นแต่เป็นชาวชาโถ ชาโถครับเป็นชนเผ่ากลุ่มหนึ่งของเติร์กตะวันตก กระจายตัวอยู่ในซินเจียง แรกเริ่มเดิมทีครับ ชาโถเป็นกลุ่มชนเผ่าที่อยู่นอกสายตาไม่มีใครสนใจ ข้อมูลในประวัติศาสตร์ค่อนข้างคลุมเครือถึงที่ไปที่มา แต่มีจำนวนประชากรมากขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์ถัง เมื่อมีพี่ชายเป็นฮ่องเต้ หลิวฉง ในฐานะเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงสายเลือดเดียวกันกับพระเจ้าแผ่นดิน ก็พลอยได้ดิบได้ดีก้าวหน้าปูดปาดได้สิทธิพิเศษ เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจสอบ และเป็นเจ้าเมืองไท่หยวน หลิวจือหยวนฮ่องเต้ป้ายแดงไม่มีเวลาฮานีมูนแต่อย่างใด ตั้งตัวเป็นเจ้าเสร็จก็รีบยกทัพลงใต้ยึดเมืองเปี้ยนเหลียง หลิวฉงในฐานะเจ้าเมืองไท่หยวนจึงได้ทำหน้าที่คอยปกป้องเมืองหลวง ไม่นานหลังจากนั้นครับก็ได้รับการอวยยศเป็นนายพลแห่งเหอตงและนายกรัฐมนตรี หลิวจือหยวนบุญน้อยเป็นฮ่องเต้ได้เพียงปีเดียว ปีถัดมาคศเก้าสี่แปดก็สิ้นลมหายใจ หลิวเฉิงโย่ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ในวัย สิบเจ็ด ปี ท่ามกลางเสือสิงห์กระทิงแรดตามยุคสมัยที่เปลี่ยนวงเปลี่ยนเจ้ากันเป็นว่าเล่น อำนาจการบริหารตกอยู่ในมือของหยางบินนายกรัฐมนตรี และกัวเวยองคมนตรี หลิวฉงและกัวเวยไม่กินเส้นกันครับ อยู่เป็นขุนนางในราชสำนักก็ไม่สบายใจ จึงได้ขอออกมาดูแลเรื่องกิจการทหาร โดยอ้างว่าเพื่อป้องกันชาวชี่ตันราชวงศ์เหลียว อีกทั้งยังหยุดเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ราชสำนัก และไม่ฟังคำสั่งของราชสำนักอีกต่อไป เรียกว่าออกมาตั้งกองทัพอิสระ ปีคศเก้าห้าศูนย์ กัวเวยก่อกบฏ มังกรหนุ่มหลิวเฉิงโย่โดนสังหาร ในเดือน สิบเอ็ด กัวเวยยึดอำนาจเข้าควบคุมกิจการของรัฐ แต่เนื่องจากไม่ได้รับการสนับสนุนจากขุนนาง กัวเวยหน้าบางจึงไม่กล้าประกาศตนเป็นฮ่องเต้ทันที ทำเหนียมอายขอให้นายกรัฐมนตรีเฝิงเต้า เชิญหลิวยิน ลูกชายของหลิวฉงขึ้นเป็นฮ่องเต้ แต่ยังไม่ทันได้ทำพิธีขึ้นครองราชย์ก็ถูกปลดลง ในเดือน สิบสอง กัวเวยซึ่งหนังหน้าเสริมใยเหล็กมาเรียบร้อย อย่างรวดเร็วก็ตั้งตนเป็นฮ่องเต้ เปลี่ยนชื่อแผ่นดินเป็นโจ ประวัติศาสตร์เรียกโฮ่วโจ เรื่องกัวเวยขึ้นเป็นฮ่องเต้นั้นครับ เป็นกัวเวยการละครเล่นกันเกินเบอร์เวอร์มาก เรื่องมีอยู่ว่า ระหว่างการนำทัพไปทำสงครามกับข้าศึก จู่ๆเหล่าแม่ทัพนายกลองต่างพากันโห่ร้องและหมอบกราบอยู่ด้านหน้าม้า หน้าม้าจริงๆครับ ต้องการให้กัวเวยเป็นฮ่องเต้ กัวเวยครับ แม้อยากจะเป็นฮ่องเต้จนตัวสั่น แต่ก็ต้องแสดงออกตรงกันข้ามว่าไม่มีความประสงค์จะเป็นฮ่องเต้ ถึงขั้นที่เข้าไปอยู่ในสถานีพักม้า และปิดประตูปฏิเสธเสียงแข็ง แต่บรรดาทหารไม่ยอมเลิกราครับ ต่างพากันปีนกำแพงเข้าไป และร่ำไห้จะเป็นจะตาย ปล่อยน้ำตาลูกผู้ชายไหลพรากๆ บางคนก็ร้องจนขี้มูกโป่ง อัญเชิญกัวเวยให้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ ไม่แน่ใจว่าเจ้าฮวงอินซ่งไท่จู่ครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นทหารอยู่ในสังกัดของกัวเวย จะร่วมแสดงละครฉากนี้หรือไม่ ขณะนั้นครับมีศึกรอบด้านสถานการณ์บีบคั้น สุดท้ายมีมือดีฉีกธงเหลืองมาห่มร่างให้กัวเวย ฉับพลันนั่นเองเสียงโห่ร้องก็ดังกึ่งก้อง กัวเวยสะเทือนใจจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ภายหลังทีมงานของเจ้าฮวงอินเห็นว่าละครขึ้นครองบัลลังก์ของกัวเวยดู acting เกินไป ตลกมากกว่าซาบซึ้งคนจับผิดได้ จึงปรับบทเจ้าฮวงอินให้ดูสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้น ส่วนหลิวยินฮ่องเต้แต่ไม่ผ่านพิธีครองราชย์ครับ ลูกชายของหลิวฉง ปีรุ่งขึ้นกัวเวยก็ส่งคนไปวางยาพิษปลิดชีวิต ตายอย่างน่าอนาถไปอีกคนหนึ่ง หลิวฉงครับ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นหลิวหมิน เห็นกัวเวยคู่ปรับยกตัวเป็นเจ้าทำลายราชวงศ์โฮ่วฮั่นลง จึงประกาศตนเป็นฮ่องเต้บ้างในไท่หยวน ยังคงใช้ชื่อแผ่นดินว่าฮั่น ประวัติศาสตร์เรียกเป่ยฮั่น หลิวฉงเคยพูดกับนายพลจางหยวนฮุยว่า ที่ตนต้องขึ้นเป็นฮ่องเต้เพราะความจำเป็น หนึ่ง เพราะไม่อาจทนให้ราชวงศ์ที่บรรพบุรุษสร้างขึ้นมาล่มสลายไปต่อหน้าต่อตาได้ สองไม่อาจก้มหัวให้กับกัวเวยได้ ดังนั้นจึงไม่มีทางเลือก จำต้องประกาศตนเป็นฮ่องเต้เพื่อล้างแค้นและกอบกู้แผ่นดิน หลังจากขึ้นครองราชย์แล้วครับ หลิวฉงก็ได้ส่งหลิวเฉิงจวิน ลูกชายคนที่สองเข้าตีจินโจวและสีโจว ดินแดนราชวงศ์โฮ่วโจวของกัวเวย แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อเทียบกับราชวงศ์โฮ่วโจวแล้วครับ เป่ยฮั่นเป็นเพียงรัฐเล็กๆ ยากจนข้นแค้น ไม่มีศักยภาพจะไปแข่งขันต่อสู้กับโฮ่วโจวได้ เหมือนเอาไม้ซีกไปงัดกับไม้ซุง หลิวฉงครับสมองบรรเจิดเลิศล้ำ เขาไม่ใช่ชาวฮั่นไม่จำเป็นต้องชาตินิยมแต่อย่างใด จึงผูกไมตรีกับราชวงศ์เหลียวของชาวชี่ตันที่แข็งแกร่งเป็นดาวเด่น ยอมลดอีโก้เป็นหลานของฮ่องเต้เหลียว พร้อมทั้งฉีกกระเป๋านำเงินก้อนใหญ่ ซึ่งน่าจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของรัฐ ถวายให้กับราชวงศ์เหลียว โดยหวังว่าจะได้รับความเมตตากรุณาพึ่งพาใบบุญ ได้รับการคุ้มครองป้องภัยจากราชวงศ์เหลียว ให้ช่วยสนับสนุนเอื้อเฟื้อเป็นสปอนเซอร์ ด้านกองกำลังเพื่อกำราบโฮ่วโจว เดือนเก้าคศเก้าห้าหนึ่ง หลิวฉงได้สปอนเซอร์จากเหลียวเป็นทหาร ห้าพัน คน ส่งเข้าโจมตีจินโจว กองทัพเป่ยฮั่นเหลียวปิดล้อมจินโจว หกสิบ กว่าวัน แต่ก็ยังไม่มีปัญญาตีเมืองแตกได้ และยังได้ข่าวว่ามีทัพใหญ่มาหนุนช่วย ฝ่ายเป่ยฮั่นจึงต้องรีบถอนทัพ ช่วงนั้นเป็นเดือน สิบสอง กลางฤดูหนาว หิมะตกหนักในจินโจว เป็นเวลาหลายวัน ชาวบ้านบริเวณชายแดนจึงหลบลี้หนีภัย กองทัพเป่ยฮั่นขาดแคลนเสบียงอย่างหนัก ไม่สามารถปล้นชิงสะดมได้ ทหารอดอยากหิวโหย กองทัพเป่ยฮั่นจึงเสียหายอย่างหนัก พอกลับถึงไท่หยวน ทหารและม้า สี่ในสิบส่วนล้มตายสูญหาย คศเก้าห้าสอง ปีถัดมา หลิวฉงส่งกำลังเข้าตีฝูโจว แต่พ่ายแพ้ยับเยิน โดนตามล่ายังไม่พอยังโดนยึดกองกำลังอีก หลิวฉงที่กระเฮี้ยนกระเหอรือทำศึกไม่หยุดหย่อนเห็นความปราชัยย่อยยับแล้ว จึงหายห้าวหยุดการรุกราน และเปลี่ยนมาเป็นการป้องกัน เข็ดหลาบยิ่งนักไม่กล้ายกทัพบุกโฮ่วโจวอยู่สองปี ในเวลานี้เป่ยฮั่นครับ นอกจากจะต้องเลี้ยงดูกองทัพแล้ว ยังต้องขูดรีดภาษีประชาชนอย่างหนักทำให้มองไปทางไหนก็มีแต่ประชาชนหน้าซีดหน้าเซียวเหลือแต่กระดูก คนที่ทนไม่ไหวจำนวนมากจึงหนีไปอยู่ในดินแดนของโฮ่วโจว เดือนแรกของราชศกเฉียนโย่ ปีที่เจ็ด ตรงกับปีคศเก้าห้าสี่ กัวเวยสิ้นลมหายใจ ไฉหลง ลูกชายบุญธรรมขึ้นครองราชย์สืบต่อ หลิวฉงเห็นการผลัดแผ่นดินเป็นโอกาสงาม จึงฉวยจังหวะนี้เดินทัพสู่ใต้ โดยได้ขอกำลังจากราชวงศ์เหลียว ได้ทหารม้ามา หนึ่งหมื่น นายและกองทัพชนเผ่าอีก ห้าหมื่น กว่าคน เข้าร่วมกับกองทัพเป่ยฮั่นอีก สามหมื่น รวมๆแล้วประมาณ หนึ่งแสน คน กองทัพผสมเข้าโจมตีลู่โจว ด้านแม่ทัพเป่ยฮั่นโดยกองหน้าสามารถโจมตีกองหลังของทัพลู่โจว สามพัน นายได้อย่างง่ายดายก่อนจะเข้าปิดล้อมด้านไฉหลงทราบข่าวเป่ยฮั่นรุกรานก็นำทัพด้วยตนเองเข้าต่อสู้เดือนสามทัพของไฉหลงเผชิญหน้ากับกองทัพผสมของเป่ยฮั่นที่เมืองเกาผิงในเจ๋อโจวหลิวฉงแบ่งทัพเป็นสามสายให้จางหยวนหุยนำทัพตะวันออกยางกุ่นนำทัพตะวันตกส่วนตนเองเป็นทัพกลางหลิวฉงดูแคลนทัพโฮ่วโจวว่ากำลังน้อยกว่าจะปราบให้หางจุกตูดละเลยคำเตือนของหยางกุ่นว่าอย่าได้ประมาทศัตรูจึงเปิดการโจมตีก่อนขณะนั้นครับลมทิศใต้พัดแรงไม่เอื้ออำนวยต่อกองทัพเป่ยฮั่นมีเสียงเตือนว่ายังไม่ควรเปิดศึกตอนนี้แต่หลิวฉงตวาดใส่เสียงดังและสั่งให้ทัพตะวันออกทวนลมโจมตีปีกขวาของกองทัพโฮ่วโจวยกแรกนี้ฝ่ายทัพโฮ่วโจวขวัญกระเจิงแม่ทัพนำกำลังหลบหนีทหารที่เหลือยอมจำนนต่อกองทัพเป่ยฮั่นทีละคนเสียงโห่ร้องขออายุยืนหมื่นปีสนั่นหุบเขาไฉหลงตกใจนำทัพเข้ากู้สถานการณ์ด้วยตนเองทัพโฮ่วโจวเห็นฮ่องเต้ออกโรงจึงต้องเคลื่อนทัพตามหลิวฉงรู้ว่าไฉหลงออกโรงแล้วจึงสั่งจางหยวนหุยที่ทหารมีขวัญกำลังใจดีเพราะเพิ่งได้รับชัยชนะมาหมาดๆเข้ารุกต่อแต่ผลไม่เป็นไปตามที่คิดจางหยวนหุยพลาดท่าถูกฝ่ายศัตรูตัดหัวขวัญกำลังใจทัพเป่ยฮั่นลดลงฮวบฮาบลมทิศใต้ยังกระหน่ำซ้ำเติมพัดโหมแรงมากยิ่งขึ้นกองทัพโจเข้าโรมรันฟันตีทัพเป่ยฮั่นจนได้รับชัยชนะหลิวฉงเห็นท่าไม่ดีโบกธงส่งสัญญาณให้ถอยทัพแต่ทัพโจตีกระหน่ำไม่หยุดทัพเป่ยฮั่นยับเยินแล้วยับเยินอีกตกค่ำฝ่ายเป่ยฮั่นรวบรวมกำลังได้ประมาณ หนึ่งหมื่น คนตั้งแนวป้องกันตามแม่น้ำทัพหลังของโฮ่วโจไล่ล่าติดตามเอาชนะทัพหลิวฉงสามารถยึดสัมภาระชุดเกราะรถม้าศึกและยุทธปัจจัยอื่นๆของฝ่ายเป่ยฮั่นได้หลิวฉงกระหืดกระหอบหนีตายกลับไท่หยวนอย่างทุลักทุเลไฉหลงฮ่องเต้โฮ่วโจวตัดหัวแม่ทัพที่พ่ายแพ้หนีทัพหลังจากนั้นก็นำกำลังตามหลิวฉงมาติดๆเข้าปิดล้อมไท่หยวนนานกว่าสองเดือนแต่ก็ไม่สามารถทะลวงเข้าเมืองได้ในเวลานั้นครับอีกฝากฝั่งหนึ่งทัพโฮ่วโจวที่ป้องกันเหลียวพ่ายแพ้ให้กับทัพเหลียวไฉหลงจึงจำต้องถอนทัพกลับเป่ยฮั่นสะบักสะบอมหมดสิ้นทุกอย่างไม่มีปัญญาจะยกทัพรุกลงใต้ได้อีกหลิวฉงกระอักเลือดล้มป่วยทันทีในเดือนสิบเอ็ดก็สิ้นใจตายหลิวเฉิงจวินผู้เป็นลูกชายขึ้นครองราชย์สืบต่อหลิวเฉิงจวินมีความกตัญญูสุภาพอ่อนน้อมชอบอ่านตำรับตำราและเชี่ยวชาญศิลปะเขียนตัวอักษรในช่วงการปกครองของหลิวเฉิงจวินครับเขาทำงานอย่างขยันขันแข็งเมตตาและรักประชาชนให้ความเคารพนักวิชาการบัณฑิตขุนนางและลดการรุกรานทางใต้ดินแดนค่อนข้างมั่นคงในส่วนความสัมพันธ์กับราชวงศ์เหลียวหลิวเฉิงจวินไม่ได้เคารพยกย่องเลียขาราชวงศ์เหลียวเท่าผู้เป็นพ่อจึงทำให้ราชวงศ์เหลียวลดการช่วยเหลือเป่ยฮั่นลง ปีคศเก้าหกแปด หลิวเฉิงจวินเสียชีวิตในวัย สี่สิบสาม ปี หลานชายซึ่งมีสถานะเป็นลูกบุญธรรมด้วย ขึ้นครองราชย์สืบต่อบัลลังก์ หลิวจี้เอินครองราชย์ในระยะเวลาสั้นๆ แม่ของหลิวจี้เอินเป็นลูกสาวของหลิวฉง แซ่เดิมคือเซี่ย และหลิวฉงได้รับเลี้ยงให้เป็นลูกบุญธรรมของหลิวเฉิงจวิน ลักษณะทางกายภาพของหลิวจี้เอินนั้นครับ ไม่สมประกอบมากนัก ลำตัวยาวขาสั้น แต่ก็มีความกตัญญูเคารพเชื่อฟังพ่อบุญธรรมของเขา เมื่อหลิวเฉิงจวินขึ้นเป็นฮ่องเต้ครับ ก็ได้แต่งตั้งลูกบุญธรรมคนนี้เป็นไท่หยวนยิน หลิวจี้เอินคนนี้โดยธรรมชาติแล้วเป็นคนขี้ขลาด หลิวเฉิงจวินเห็นแล้วไม่สบอารมณ์ จึงกังวลและเคยบ่นกับกัวอูเหวยว่า หลิวจี้เอินไร้ความสามารถการปกครอง หลังจากหลิวเฉิงจวินเสียชีวิต หลิวจี้เอินได้ส่งทูตไปรายงานต่อราชวงศ์เหลียว และได้รับการอนุมัติจากเหลียวให้ขึ้นครองบัลลังก์อย่างเป็นทางการ หลังจากขึ้นครองราชย์แล้วครับ ก็ได้ริดรอนอำนาจของกัวอูเหวย เดือนเก้า คศเก้าหกแปด หลิวจี้เอินจัดปาร์ตี้เลี้ยงรับรองขุนนาง หลังจากงานเลี้ยงสังสรรค์ หลิวจี้เอินนอนพักผ่อนในตำหนัก ในเวลานั้นเองโหป้าหลงนำผู้คนหลายสิบคนลุมเข้าสังหารปลิดชีวิตหลิวจี้เอิน ผู้อยู่เบื้องหลังของแผนการนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นั่นก็คือกัวอูเหวยนั่นเอง กัวอูเหวยครับยิ้มหวานเมื่อรู้ข่าวว่าหลิวจี้เอินไปเฝ้าพ่อบุญธรรมที่โลกผีเรียบร้อยแล้ว ทำตัวเป็นคนดีสีแผ่นดินนำกองทหารเข้าสังหารโหป้าหลง มือฆ่าฮ่องเต้และพรรคพวกที่ร่วมก่อการ จากนั้นกัวอูเหวยก็เชิญหลิวจี้หยวนน้องชายของหลิวจี้เอินขึ้นครองบัลลังก์เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ หลิวจี้หยวนครับแซ่เดิมคือเหอ แม่ของเขาเป็นน้องสาวของหลิวฉง ฮ่องเต้องค์แรกผู้ก่อตั้งเป่ยฮั่น เธอคนนี้มีสามีสองคนครับ คนแรกก็คือนายเซี่ย เกิดมาเป็นหลิวจี้เอิน ต่อมาครับก็แต่งงานกับนายเหอ ได้ลูกออกมาเป็นหลิวจี้หยวน หลิวฉงรับหลานทั้งสองคนนี้เป็นลูกบุญธรรมของหลิวเฉิงจวิน ในเวลานี้ครับ แผ่นดินจีนในสิบรัฐ เหลือเพียงหนานฮั่น เป่ยฮั่น หนานถัง และอู่เย่ ในบรรดาสี่รัฐนี้ครับ หนานฮั่นจบไปก่อน ส่วนหนานถังและอู่เย่ยอมจำนนสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์ซ่งเหนือ ดังนั้นเป่ยฮั่นจึงเป็นรัฐเล็กๆที่เหลือ ซึ่งอยู่ติดกับราชวงศ์เหลียว และราชวงศ์ซ่งก็หมายจะเด็ดหัวผนวกเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันอีกครั้ง หลิวจี้หยวนขึ้นเป็นฮ่องเต้ก็แผงฤทธิ์ทันที โดยไม่สำนึกสำเนียกเลยว่าเป่ยฮั่นนั้นจะอยู่รอดได้อีกสักกี่วัน ตัวเองจะฝากชื่อไว้เป็นประมุขคนสุดท้ายของเป่ยฮั่นดินแดนเล็กๆหรือไม่ ประเดิมด้วยการสังหารนายพล เพราะเชื่อคำทูลยุยงใส่ร้ายป้ายสี อีกทั้งยังโปรดปรานเชื่อฟังคำกอดทูลของขันทีเว่ยเต๋อกุ้ย โปรดแม่ทัพเว่ยโฉไปเป็นผู้ว่าการ เหล่าทหารในสังกัดของเว่ยโฉครับต่างไม่พอใจและขอให้ราชสำนักถอนคำสั่ง แต่หลิวจี้หยวนซึ่งหลงประตูหลังขันทียืนกรานเสียงแข็งปฏิเสธ ในเวลาต่อมาก็มโนจินตนาการว่าเว่ยโฉมีอาการฮึดฮัด เกรงว่าจะก่อกบฏ จึงส่งคนไปสังหารเว่ยโฉ นายพลหลีหยินเห็นว่าเว่ยโฉโดนประหารอย่างไม่ยุติธรรม จึงออกมาปกป้องเรียกร้องหาความยุติธรรม ก็ถูกขันทีเว่ยเต๋อกุ้ยนยะเขม็นมนุษย์พันธุ์พิเศษคนนี้จึงลูบไข่ขอให้หลิวจี้หยวนส่งหลีหยินไปที่หลานโจว และไม่นานนักก็ถูกสังหาร กองทัพที่เว่ยโฉเป็นผู้บัญชาการนั้นครับ ถือเป็นกองทัพหลักของเป่ยฮั่น เมื่อผู้บัญชาการต้องจบชีวิตอย่างอนาถเช่นนี้ ขวัญกำลังใจทหารก็แตกสลาย หลิวจี้หยวนกำลังทำลายกำแพงเมืองของตนเอง ฤดูใบไม้ผลิปีคศเก้าหกเก้า ซ่งไท่จู่นำกำลังรุกเข้าเหอตงมายึดครองเป่ยฮั่นขับไล่ทัพหนุนของราชวงศ์เหลียว จากนั้นจึงสร้างคันดินใหญ่เพื่อเปลี่ยนเส้นทางน้ำให้เข้าเมืองไท่หยวนทางใต้ กองทัพเป่ยฮั่นเฝ้ารักษาการอย่างสุดตัว สุดท้ายน้ำไหลเข้าเมือง สถานการณ์คับขัน นายกรัฐมนตรีกัวอู่เหวย หาทางยอมจำนนต่อราชวงศ์ซ่ง จึงถูกหลิวจี้หยวนจับประหาร ทหารและพลเรือนของเป่ยฮั่นช่วยกันสร้างเครื่องปิดกั้นทางน้ำได้ในที่สุดในเวลานี้ทัพซ่งต้องเจอทั้งอากาศร้อนและฝนตกชุก ทำให้ป่วยท้องเสียขี้แตก ประกอบกับราชวงศ์เหลียวได้ส่งทัพมาช่วยเป่ยฮั่น ซ่งไท่จู่จำต้องสั่งถอนทัพ ต้องทิ้งเสบียงและสิ่งของต่างๆเอาไว้ ตกเป็นของเป่ยฮั่นทั้งหมด เดือนแรกของราชศกกวางยิน คศเก้าเจ็ดเก้า ซ่งไท่จงฮ่องเต้องค์ที่สองของราชวงศ์ซ่ง ยกทัพด้วยตนเองเข้าปราบรัฐเป่ยฮั่น แบ่งทัพเป็นสี่สายเข้าตีไท่หยวนหลิวจี้หยวนรีบส่งลูกชายไปต้าเหลียวเพื่อเป็นตัวประกันและขอกำลังเสริม เดือนสามแม่ทัพซ่งเอาชนะกำลังหนุนจากเหลียว นายพลเหลียวถูกสังหาร ทัพเหลียวพ่ายแพ้สูญเสียทหารไปมากกว่า หนึ่งหมื่น คน รัฐเป่ยฮั่นตกอยู่ในสภาพโดดเดี่ยวไร้ที่พึ่งพิง ไร้คนช่วยเหลือ เดือนสี่ทัพซ่งมีชัยเหนือหลงโจว ตบเท้าเข้าปิดล้อมไท่หยวนเมืองหลวงของเป่ยฮั่น วันที่หนึ่งเดือนห้าเมืองทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของไท่หยวนถูกตีแตก มีขุนนางและแม่ทัพฝ่ายเป่ยฮั่นยอมจำนน ซ่งไท่จงเขียนจดหมายเป็นการส่วนตัว โน้มน้าวให้หลิวจี้หยวนยอมจำนนสวามิภักดิ์แต่โดยดี และให้สัญญาว่าจะเลี้ยงดูปูเสือและรักษาเกียรติยศเอาไว้ มาเฟิงขุนนางซึ่งออกจากราชการไปแล้ว เข้ามาพบหลิวจี้หยวนถึงในวัง เกลี้ยกล่อมให้ฮ่องเต้องค์สุดท้ายมอบตัวแต่โดยดี หลิวจี้หยวนหน้าละห้อยหมดหวังแล้วจึงส่งคนไปมอบตัวกับซ่งไท่จง เช้าวันที่หกเดือนห้า มีพิธียอมจำนนสวามิภักดิ์ที่ทางเหนือของเมืองไท่หยวน หลิวจี้หยวนและขุนนางข้าราชบริพาร แต่งกายด้วยชุดสีขาว หมอบเคารพอยู่หน้าแท่นที่ซ่งไท่จงประทับอยู่เพื่อขอขมา ซ่งไท่จงมอบตำแหน่งพิเศษให้หลิวจี้หยวนทันที ทั้งไท่ซือตรวจสอบ ผู้บัญชาการทหารฝ่ายขวา และมอบบรรดาศักดิ์ให้เป็นเผิงเฉิงจินกงและมอบที่ดินในเขตเมืองหลวงให้ด้วย อีกทั้งยังมอบรางวัลเพิ่มเติมให้ทุกปี หลิวจี้หยวนได้ชีวิตใหม่ก็ลืมถิ่นเกิดเสียสนิท เขามีชีวิตต่อมาอีกหลายปี และเสียชีวิตในปีคศเก้ เก้าหนึ่ง และนี่คือเรื่องราวของอาณาจักรเป่ยฮั่น ที่สามารถตั้งอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์เป็นเวลา ยี่สิบแปด ปี ตั้งแต่คศเก้าเจ็ดเก้า ถึงคศเก้าห้าหนึ่ง ผ่านผู้ปกครอง สี่ คน มีประชากรอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน เป็นรัฐสุดท้ายที่ราชวงศ์ซ่งยึดครองได้ ปิดฉากยุค ห้า ราชวงศ์ สิบ อาณาจักรอย่างสมบูรณ์ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง หวังว่าท่านจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้ กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม ฝากทุกช่องทางของต้าจีน สัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบัน แล้วพบกันคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ